ไอ้กางเต็นท์เราไม่ได้ขึงเชือกปักสมอ พอตกดึกมาโอ้โหลมกันโชกเลย ครับในเอาอีกเขาอยากเห็นลานหินแตกนะครับผม
ลานหินแตก
แตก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 
ก็คือแมงอ่ะจะชอบอ่าเขาก็จะกินแค่ข้างข้างนอกหน่อยนึงแต่ข้างในก็คือ
อืม ยังยังกินได้อยู่ใช่ไหมอ๋อถ้ากินไม่ได้เอามาคืนได้เนาะ
กินได้ค่ะ
ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไปกันนะครับ ไปทุกที่ที่ใจอยากไปนะครับผมสำหรับบรรยากาศลมวิวๆหนาวๆแบบนี้หลายๆคนก็คงนึกถึงนะครับ ยอดดอยครับเมื่อคืนเรานอนที่ไปรษณีย์เขาค้อนะครับผมสถานีต่อไปเราก็คืออุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับผมครับไหนๆก็มาถึงเขาค้อแล้วครับ ก็มาแวะชมทุ่งกังหันลมเขาค้อนะครับ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อของเขาค้อนะครับ ใครมาเขาค้อก็ต้องแวะนะครับผม ครับผมไหนๆก็มาเขาค้อแล้วครับผมก็เที่ยวให้ครบทุกที่ครับ โอ้โห อากาศเหมือนเมืองนอกเลยอ่ะ เหมือนสวิตเซอร์แลนด์ <laughs> ที่เที่ยวเยอะมากอ่ะ
อะไรคะ อันนี้จะเป็นพันธุ์แฮทนิวซีแลนด์ค่ะ แต่ถ้าตัวนี้จะเป็นพันธุ์พื้นเมืองพม่าค่ะ อันนี้แอปเปิลนางฟ้าครับผม เคยกินนี่หยด
วายลืมเมีย เหล้าบ๊วย เจวายสามตัวคิดได้อะไร
กับแก้ม
อะโวคาโด ครับผม เหมือนมาช้อปปิ้งเลยอ่ะออกจากเขาค้อแล้วนะครับผม ก็ออกมาทางแคมป์สนก็มาเจอทางหลวงหมายเลขสิบสองนะครับสำหรับเช่นนี้เราขึ้นภูหินร่องกล้าทางอำเภอนครไทยนะครับ ถึงทางแยกเลี้ยวเข้าอำเภอนครไทยแล้วนะครับผม ทีหนึ่งนะครับผม ครับผมแวะกินมื้อเที่ยงก่อนนะครับผม <laughs> ตอนนี้ก็อีกสักประมาณ ยี่สิบ กว่ากิโลน่าจะถึงที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ ผมก็มาแวะร้านฮิลคอฟฟี่นะครับ ก่อนถึงอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าครับ ก็มีกาแฟอาหารครับผมให้บริการ ข้าวไก่ทอด
ของอ้าวเอ้ย
ไก่ทอดน้ำปลาอืมน่ากินของเขาอยู่นะเนี่ยอืมครับวันนี้ข้าวหมูอบนะครับวันนี้ล่อไปละครึ่งจาน หลังจากทานข้าวเสร็จนะครับผม ก็อีกไม่กี่กิโลเราจะขึ้นภูหินนะครับผมภูหินร่องกล้าซึ่งเป็นทางภูเขาครับ พอเป็นทางภูเขาปั๊บเราก็จะเปลี่ยนคนขับทันทีนะครับผม เพราะว่าเอาอีกเขาถนัดทางปีนภูเขานะครับ อ่าเห็นไหมเห็นเห็นไหมครับ ขับหน้าตั้งเลยอ่ะ แม่
คนละสี่สิบบาท
อ๋อ
ค่ารถคันละสามสิบบาทนะคะคุณผู้ชม
เป็นสองร้อยเท่าไหร่นะ
สองร้อยยี่สิบเดี๋ยวรอบัตรสักครู่นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ตอนนี้เราก็จ่ายค่าเข้าเรียบร้อยนะครับถึงด่าน ทีนี้ก็ขึ้นแล้วครับผม จ่ายตังค์เรียบร้อยนะครับค่ากางเต็นท์คนละสามสิบบาทนะครับผม เดี๋ยวเจ้าหน้าที่กำลังออกใบเสร็จให้อยู่ครับ ครับอันนี้ก็เป็นบัตร สำหรับใช้เข้าออกลานกางเต็นท์นะครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ บรรยากาศดีเยี่ยม
ได้แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ซ้ายมือลงไปได้เลยนะคะ
ครับ
ค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับผมเดี๋ยวเราจะกางตรงนี้นะครับผมเดี๋ยว อันไหนยาวนะครับผม
ใช่ค่ะ
ใช่อันไหนอยู่หน้าจัวเนี่ย
อันไหนสั้นก็รู้ อันไหนยาวก็รู้ <laughs> ยืนข้างหลัง
ปวดโชว์นิดนึง
แล้วก็เดินไป
ใช่แล้วก็เดี๋ยวก็เดิน อ่าโอเคขึ้นเลย โอ้โหครับเอาวีเก่งมากเลยครับนุ่น ขับรถข้ามสะพานได้ด้วย สวยแล้ว เดินยังไงวะถึงผ้าห่มเฉยเลย นะครับตอนนี้ประคองไว้นะครับ ประคองไว้นะครับโอ้โหรถฟ้มรถฟ้มรถฟ้ม เหมือนบ้านเลย ไอ้
ไม่เอา น่ารักเชียว
อะไรวะไม่ช่วยกันแหละ
อ้าว
เดี๋ยวถุงขาดหรือยางขาด
เป็นระนาดเลยเป็นลูกระนาดเป็นรางระนาดมาเลยเนี่ย
ครับผมตอนนี้บ้านเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมโอ้น่านอนจังเลย โอเคนะ อัตราค่าบริการต่างๆในเขตอุทยานนะครับผมมีกางเต็นท์มีถุงนอนเต็นท์สองร้อยยี่สิบห้าบาทเต็นท์สามคนนะครับถุงนอนสามสิบบาทที่โรงงานยี่สิบบาทหมอนสิบบาทครับเนี่ยเอาอีกเขาอยากเห็นลานหินแตกนะครับผม เอ่อดูรอยยิ้มดิครับ โคตรน่ารักเลยอ่ะ <laughs> อ๋อเต็นท์ของทางอุทยานนะครับผม ครับมุมนี้เป็นมุมจอดรถบ้านนะครับผมโอ้ก็มีคนเอารถตู้อะไรขึ้นมาจอดเยอะ ตอนนี้เราจะเดินไปลานหินแตกนะครับแต่ถ้าจะเดินให้ถึงตรงหน้าผานั้นก็ไม่ไกลเท่าไหร่หรอกแต่ว่า
มันค่ำแล้วมันมืดเร็ว
มันค่ำแล้วครับใช่มันจะมืดเร็วคนมีป้ายอุณหภูมิด้วยกี่องศา
ยี่สิบองศา
ยี่สิบองศาจำได้ไหมครับสมัยก่อนอาโอเอมาสามสิบปีที่แล้วน่ะเป็นชาวม้งเลยนะครับเนี่ย เทิร์น
ลานหินแตกอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าค่ะ
อื ม ไปนะครับ
เสียงอะไรก่อน
เสียงรถพยาบาล ของนี้ทั้งวันเลยครับแดดไม่มีนะครับ ถึงแดดไม่มีเราก็ยังมีเธออยู่นะครับผม <laughs> อาโออิครับ อืมอาโออิอยากกินกะหล่ำเบบี้ผัดน้ำมันหอย <laughs> โอ้ยนางไม้ อันนั้นนี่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 ทำคือคือ คล้ายๆถ้ำมีคนทำของหล่นลงไปเนี่ยเหมือนถ้ำเลยนะเนี่ยทำทางเดินได้เลยอะข้างล่างอะ
ติดต่อของเจ้าหน้าที่ถ้าฉุกเฉินอะไรก็เมมเบอร์นี้ไว้ก่อนที่จะเดิน ไปตรงไหนคะ นู่นต้องเดินไปหน้าผาถึงแล้วค่ะจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกของลานหินแตกนะคะตอนนี้พระอาทิตย์ยังไม่ตกเราก็เลยยังไม่เห็นนะคะกำลังจะตกอู้สีส้มๆ
นั่นแหละนั่นแหละ อีกอีกนิดนึงนั่นข้างหน้าน่ะ
ลานหินแตก
แตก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 
<laughs> Broken Stone ค่ะ
ไว้ โอ้โหมีชื่อภาษาอังกฤษด้วย
<laughs>
ก็เป็นที่นิยมมาชมพระอาทิตย์ตกนะครับก็ใกล้พระอาทิตย์ตกก็จะมีคนมาเรื่อยๆเดินมาโอ้โหมาเยอะเลย
เราไม่ได้ขับรถมาจอดนะคะเราเดินมาจากลานกลางเต็นท์
ครับก็เดินมาเดี๋ยวสักพักก็คงได้กลับคงไม่ต้องรอพระอาทิตย์ตกแล้วครับผม มาถ่ายรูปแป๊บนึงก็จะกลับแล้ว โอ้ นั่นเบบี้
อันอ่าอันเนี้ยผัด
ลูกกระหล่ำ
อร่อย
ผัดน้ำมันหอยอ๋อโอเค
ค่ะ
อันนี้อันนี้ผัดใส่อะไรอันนี้ อันนี้ผัดใส่อะไร
อันนั้นผัดไม่ได้ค่ะเขาเอาไปแต่ง
อ๋อโอ้เกือบไปผัดน้ำมันหอยแล้วนะเนี่ย
บ้านอะไรพวกนี้เฉยๆ
อันนี้ฟักแมวใช่ไหมคะ
อะไรไหมคะ ค่ะ
อื
ผัดน้ำมันหอยอร่อยนะคะ
ม ถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย ห้าสิบบาทใช่ไหมอ๋อ
อันนี้
เปปี้โนเมลอน
เพราะว่าย่างอ่ะ มีไอ้
ก็คือแตง
ฟักทองญี่ปุ่น
ใช่ไหม
ค่ะ
คล้ายๆแตงโอเคอันนี้สุกละ
ลูกพลับนี่รับมาใช่ไหม
อ๋อนี่เดี๋ยวจะลองเนี่ย
ค่ะ อันนี้ก็มีให้แช่คือแมงอ่ะจะชอบอ่าเขาก็จะกินแค่ข้างข้างนอกหน่อยหนึ่งแต่ข้าง
อืม
อ่ะ
ในก็คือ
โอเค
ยังยังกินได้อยู่ใช่ไหมครับ
กินได้ค่ะ
เท่าไหร่บาท
แต่ว่าคือเขาจะเจาะแค่หน่อย
อื
ค่ะ
มอ๋อถ้ากินไม่ได้เอามาคืนได้เนาะ
ๆได้
<laughs> เดินมานะ
เดินมาก็ได้ค่ะจะเอามาเปลี่ยน
อ๋อ
เท่า
ก็ได้
อันนี้
ไหร่คะ
หกสิบบาท
อันนี้โลหนึ่งนะโอเคอยากอยากลองชิม
โอเค
แปดสิบบาท
อันนี้แปดสิบบาท
เธอจะกลับบ้านกันวันไหนเธอ
ค่ะ
อ๋อ
ขนซื้อกันใช่ไหม
โอเคช็อปเสร็จแล้วก็กลับแล้วครับผม ครับตอนนี้ก็หกโมงกว่าแล้วนะครับผมสิบเก้าองศาครับอาบน้ำมาเรียบร้อยครับ วันนี้ครัวเล็กๆของเราก็จะเริ่มแล้วนะครับผมสั่งแม่ครัวมาจากไซบีเรียนะครับผม ครับปากแดงใช่ครับผม
ขนงค่ะ
ขแขนง
ขนง
ใช่
ขแขนงไม้ไผ่หรือ
ขนงกะหล่ำ
อ๋อกระหล่ำ
ใช่ไหมมันใช่สิอ่า
<laughs> อ่าใช่ลูกกระหล่ำลูก
ไม่ได้เดือดไม่ได้กินกันสักทีป้าเอาแก๊สมาเปลี่ยน
ครับสามทุ่มแล้วครับผมก็สมาชิกก็ทานข้าวทานปลาเรียบร้อย ตอนนี้อุณหภูมิ สิบเจ็ด องศานะครับ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าครับผม วันนี้ก็ได้มาแคมปิ้งกับน้องๆสองคน
แล้วก็อากาศที่รู้สึกสึกได้เราคิดว่าเป็นเลขตัวเดียว
ครับ
<laughs> แต่จริงๆมันคือสิบสิบเท่าไหร่
อ่ะสิบเจ็ด องศา
สิบเจ็ดแต่เราว่าสักเก้าองศานะ
ครับ
ตอนนี้มือเราหนาวมากเลย
แอปแอปแอปน่าจะโกงอ่ะ
<laughs>
แอปน่าจะโกงเราอะเออ
ลมเพราะว่าลมแรงค่ะ พอลมมาเราจะเย็นมาก
ครับผม สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวนะครับเก็บ
เจอกันตอนเช้าค่ะ
อ่า
หนาวมากเลย
เก็บบุยบุย จะเที่ยงคืนละ เสียงลมสนั่นหวั่นไหวแล้วครับตอนนี้ <laughs> สงสัยต้องออกไปตอกสมอแล้วครับ ตอนที่เราไอ้กางเต็นท์เราไม่ได้ขึงเชือกปักสมอ พอตกดึกมาโอ้โหลมกรรโชกเลย ครับ ตอนนี้หกโมงยี่สิบนะครับ อุณหภูมิ สิบสี่ องศานะครับผม โอ้เย็นเจี๊ยบเลย <laughs> ลมแรงทั้งคืนเลย หกโมงกว่าแล้วครับผม ก็โอ้ลมแรงมากตอนนี้ นี่ขนาดหกโมงแล้วลมยังปลิวๆอยู่ลมแรงกิ่งไม้หล่นระเนระนาดเลย กิ่งไม้หักเลยครับ ดูครับ แรงไม่แรงอ่ะกิ่งสนร่วงเลยเต็มเลย ครับ มีมอเตอร์ไซค์มีรถบ้านมากางได้นะครับตรงลานเต็นท์ด้านหน้านี่ครับ ครับเราจะเริ่มสายแล้ว ครับ เป็นอยู่ด้านไหนแล้วเนี่ย กลับต้องกลับไปหาทำอะไรกินครับ กินกาแฟก่อน
นั่งหน้าบ้านอะไรเงี้ยแล้วก็ปั่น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 
เนี่ยกินทุกวัน
อ่า ตาไม่อยู่ก็ไม่ได้กิน
<laughs> ไม่ไม่ลำบากกินเรา
ไม่ใช่ต้องมีคนบ่นด้วย
หมดแล้วคุณ
โอเค อ๋อเช้านี้ครับกาแฟอ๋อเมื่อคืนลมแรงมากอ่ะนึกว่าพายุเข้า ครับลุกขึ้นมาตอกสมอตอนประมาณเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งเนี่ยดูละ อย่างกับพายุเลยอะ
โอ้สวยงามกับ
หมอมายากงาน
หมอมาทุกหน่วย
กี่โมงแล้วไม่รู้ เดี๋ยวก็จะได้เก็บเต็นท์
เดี๋ยวก็เตรียมตัวเก็บเต็นท์แล้วค่ะ
เก้าโมงเช้าแล้วโอ้โหแป๊บเดียวเองไปเจอกันทริปหน้านะครับผมภูทับเบิกครับ
ดูนะคะสถานที่สวยๆจะพยายามเลือกมาให้นะ ตรงไหนสวยก็จะเลือกมาให้
ครับ
ตรงไหนลำบากนิดนึงก็อดทนนะคะ
<laughs> กด subscribe กดติดตามกดเข้าไปเยอะๆนะครับผม ครับแล้วก็จะได้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผม
ค่ะ วันนี้บ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบาย